You can see the writing on the pavement.
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel สุดท้ายครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เปลี่ยนแนวกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมเคยพาทุกคนไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลอิตาลีกับนาโปลีนะฮะมาคลิปนี้ขออนุญาตคุยเรื่องของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับว่าที่แชมเปี้ยนของลีกสเปนสำหรับในซีซั่นนี้กันหน่อยนะครับ แม้ว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ย ผมไม่ใช่สาวกอาซูกราน่าเลยนะครับไม่ใช่สาวกบาร์เซโลนา เป็นแฟนเรอัลมาดริดตัวยงครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าบาร์ซ่ารังสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเรามาคุยกันในเรื่องของวิถีสูตรความสำเร็จของชาบีเอร์นันเดสที่นำพาบาร์เซโลนากลับมาคืนฟอร์มอันเกรียงไกรกันสักหน่อยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกาครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับบาร์เซโลนา แชมป์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเลยครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่า ถ้วย trophy แชมป์ลีกสูงสุดของกระทิงดุลาลิกาสเปนนั้นอยู่ในมือของบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พวกเขาเอามือสองข้างจับหูถ้วย trophy ละ เตรียมที่จะชูเหนือหัวตัวเองประกาศศักดาว่าเป็นแชมป์สเปนนะครับ ตอนนี้ลีกสเปนเข้าสู่ในช่วงโค้งร้อยเมตรสุดท้ายนะครับ เหลืออีกสิบสองเกม บาร์ซ่านำรองจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดอยู่สิบสองแต้ม เกมล่าสุดที่เจอกันที่บาร์ซ่าเฉือนชนะได้ สองหนึ่ง คือเกมที่โคตรมีความหมาย เป็นเกมที่ชนะแบบไปกลับหกแต้มเลยนะครับทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยแทบจะปิดโอกาส ในการแย่งแชมป์กับทางบาร์ซ่า ไปจนถึงในช่วงบั้นปลาย สิบสองแต้มในช่องว่างที่ห่างกันกับสิบสองเกมที่เหลือ อ่ะแน่นอนครับถ้าคุณมองในเรื่องของทฤษฎี มันมีความเป็นไปได้นะครับยังมีความเป็นไปได้ แต่ถ้ามองในเชิงปฏิบัติแล้วกับฟอร์มการเล่นของบาร์เซโลนา ในช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าเรอัลมาดริด มีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นฟุตบอลดูเหนือกว่าเรอัลมาดริดด้วยนะครับในเรื่องของ ความสม่ำเสมอความต่อเนื่อง สิบสองเกมสุดท้ายถ้าวัดกันถึงคะแนนในตอนนี้ อนุญาตให้บาร์ซ่าเนี่ยพลาดได้สี่เกมนะครับ แต่มันมีข้อแม้ตรงที่ว่าเรอัลมาดริดต้องชนะอย่างเดียวนับต่อจากนี้ไป ซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากเลย กับฟอร์มการเล่นที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ในลีกนะครับกับทางเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าตอนนี้โฟกัสของพวกเขาจะไปอยู่ที่ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเรียบร้อยนะครับในเกมที่เจอกับทางเชลซีสองเกม แล้วตามสถิตินะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มันสะท้อนและก็ตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าทีมใด ที่สามารถนำคู่แข่งอยู่ สิบสอง คะแนนหลังจากที่ผ่านพ้นเกมที่ ยี่สิบหก ไม่พลาดแชมป์เลย นั่นหมายความว่าตอนนี้ บาร์เซโลนาแทบจะการันตี ในการที่จะเป็นแชมป์ แล้วจะเป็นแชมป์แรกในรอบ สาม ปีนะครับ สาม ปีที่บาร์ซ่าร้างแชมป์ลีก ความสำเร็จแบบนั้นกำลังจะหวนคืนมาแล้วในซีซั่นนี้ ประเด็นที่สองนะครับ สิ่งที่เป็นวิถีสูตรความสำเร็จที่ทำให้บาร์เซโลนาของชาบี เอร์นเดส มีความพิเศษเหนือกว่าทีมอื่นๆในลีกนะครับนั่นก็คือเกมรับที่แข็งแกร่ง วลีที่เขาบอกว่า เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์มันเป็นจริงนะครับ สังเกตไหมครับว่าหลายๆทีม ที่ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามตลอดทั้ง เก้า เดือน สิบ เดือนแล้วพุ่งทะยานไปถึงการเป็นแชมเปี้ยนของลีกตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีเกมรับที่มั่นคงเหนียวแน่นเสียประตูยาก ในยุคที่แมนซิตี้ของเป๊ปนะครับ สามารถกระชากแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ก็เป็นปีที่พวกเขาเสียประตูได้น้อย หรือแม้กระทั่ง ลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถฟาดแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีในปีนั้นเนี่ย ก็เป็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆเสียประตูน้อยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งในซีซั่นนี้สำหรับ arsenal เราก็ได้เห็นว่า arsenal เอง ก็มี stat ในการเสียประตูน้อยประมาณติด top three เป็นรองนิวคาสเซิลเป็นรองทางด้านของ manchestercity เช่นกันครับปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่า บาร์เซโลนา มาเหนือเมฆอ่ะเป็นบาร์ซ่าที่เราแทบจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยครับ ในปีที่ผ่านมาหลายปีหลายยุคสมัยเราจะเห็นว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะ แต่ยิงประตูเยอะเช่นกันเป็นทีมที่เน้นความเป็น entertain แต่บาร์เซโลนาในยุคของชาบี เอร์นันเดส ให้ความสำคัญในเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นหลักเลยนะครับ เกมรับนี่คุณต้องแน่นก่อน คุณต้องพลาดยากๆก่อนคุณต้องไม่เสียประตูง่ายๆคุณต้องทำอย่างไรก็ได้ที่ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่ง ซึ่งถ้าหากว่าเกมดำเนินไปแล้วคุณยังมีสกอร์อยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วคุณไม่ได้โดนเล่นงานง่ายๆเนี่ย เกมนั้นเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการคว้าหนึ่งคะแนนหรือการคว้าสามคะแนนเลย ในวันที่เกมรุกคุณไม่มาเกมรับคุณสามารถทำแต้มกับทีมได้บางครั้งหนึ่งคะแนนมันก็มีความหมายในช่วงณเวลานั้นและปีนี้คุณย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ บาร์เซโลนาจะมีเกม ที่ชนะคู่แข่ง ด้วยสกอร์หวุดหวิดเป็นสกอร์แบบยอดฮิตเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกมากถึงเก้าเกม เกมรับ ช่วยให้บาร์ซ่าได้สามคะแนนที่มีความหมาย แตกต่างกันกับปีที่แล้วที่เสียประตูแบบง่ายๆมากเกินไป จากเกมที่ควรจะชนะคุณทำแต้มหลุดทำแต้มเสมอ คุณเสียแชมป์ให้กับอริตลอดกาลแต่ในปีนี้ ยี่สิบหก เกมของบาร์เซโลนา บาร์ซ่ายินยอมให้กับคู่แข่ง ยิงประตูพวกเขาเพียงแค่ เก้า ประตูเท่านั้น นี่คือสูตรสำเร็จสำคัญ ซึ่งชาบี เอร์นันเดสเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมาก บาร์ซ่ายุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของชาบี เอร์นันเดส อาจจะดูแบบเนื้อตัวไม่ค่อยเนียนตาเท่ากับบาร์ซ่าในยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอลา ซึ่งยุคนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ทุกสัดส่วนทุกพื้นที่ของสนามเนี่ย มันเต็มไปด้วยคุณภาพ ไม่ได้เป็นคุณภาพในเรื่องของตัวนักเตะ คุณภาพในเรื่องของการเล่นคุณภาพในเรื่องของแท็กติก คุณภาพในเรื่องของสไตล์ที่มันดูโอ้โหมันมหัศจรรย์มาก แต่ชาบี เอร์นันเดสรู้ว่าการที่จะทำแบบนั้นมันต้องใช้เวลาแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีก่อน ก็คือเกมรับเกมรับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่า บรรลุเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในลีก ที่กินเวลายาวนานแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนคุณต้องมีเกมรับที่แข็งแกร่ง คุณถึงจะไปสู่ในจุดหมายที่คุณวางเอาไว้ ซึ่งชาบี เอร์นันเดสสามารถทำมาได้นะครับตรงเนี้ยบอกเลยว่าเป็นวิถีสูตรสำเร็จสำหรับทีมที่เป็นแชมป์ในแต่ละปีแต่ละประเทศ ประเด็นข้อที่สามนะครับชาบี เอร์นันเดสสามารถเจอจุดที่ลงตัวแล้วรู้ว่าจะต้องใช้ใครในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆชาบี เอร์นันเดสครับในช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะแบบลองจับต้นชนปลายลอง ทดสอบอะไรนู่นนี่นั่น เราก็ได้เห็นว่าช่วงหนึ่งเขาเคยใช้แบบเอริกาเซียเป็นนักเตะยืนตำแหน่งเซนเตอร์ แต่เอริกาเซียไม่สามารถตอบโจทย์ในเนื้องานของชาบี เอร์นันเดสตรงตามเป้านั่นก็คือการเล่นเกมรับที่มันมั่นคง เอริกาเซียพลาดพอพลาดปุ๊บเนี่ยโอเคให้โอกาสแล้วถึงคุณยังพลาดอีก ชาบี เอร์นันเดสไม่เก็บเอาไว้ drop เอริกาเซียเป็นตัวสำรองแล้วมีการปรับจูนแนวรับให้มันดีขึ้นในแต่ละเกม เราก็ได้เห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ย ตัวหลักๆจริงๆ ก็จะมีชื่อแบบ โรนัล อาราโย ยืนเซนเตอร์คู่กับอันเดรส คริสเตนเซน สลับกับชูสคุนเด้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่งแบ็คขวาหรือจะเป็นการยืนตำแหน่งเซนเตอร์ ซึ่งชูสคุนเด้กับอาราโยจะสลับลงเล่นกันบางครั้งอันเดรส คริสเตนเซนก็จะถ่างออกไป คือจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตามเกมตามสถานการณ์ที่เผชิญกับคู่แข่ง ซึ่งชาบี เอร์นันเดสอ่านออกครับว่าขุมกำลังชุดนี้ของผู้เล่นแนวหลังเนี่ยสามารถ หมุนเวียนกันได้ยืดหยุ่นกันได้ สามารถปรับกลยุทธ์ได้หลากหลายจนกระทั่งชาบี เอร์นันเดสรู้ว่าในแต่ละเกมจะต้องใช้ใครบ้าง ตรงนี้คือสูตรสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่แสดงความเก่งกาจจากตัวของชาบีเอเนเดสเป็นอย่างมากนะครับ แล้วในขณะเดียวกันชาบีเอเนเดสไม่ได้มองแค่ เรื่องของผู้เล่นเกมรับที่ต้องเล่นเกมรับเป็นเล่นเกมรับดีแต่ ชาบีเอเนเดสยังมีการปรับจูน วางบทบาท วางหน้าที่ให้ผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กสองข้างมีส่วนร่วม กับการเล่นเกมรุกด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นในแต่ละเกมของบาร์เซโลนา ในเวลาที่เขาใช้คอร์ดิอัลบา อาเรคันโดบาลเดหรือเป็นมาร์กอส อลอนโซ ผู้เล่นเหล่านี้ครับก็ได้มีส่วนร่วม ในการเล่นเกมรุกให้กับทีม แล้วผู้เล่นเหล่านี้ก็ได้มีส่วนร่วมในการทำแอสซิสต์ ให้กับทีมด้วย คือเรียกได้ว่าเอามาทั้งสองด้าน ทั้งรุกทั้งรับคุณต้องทำให้ได้ถ้าคุณทำได้คุณอยู่ในสายตาของชาบีเดสอย่างแน่นอน แล้วประเด็นที่สี่สุดท้าย ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คือโจลาปอต้ากับชาบีเดสครับสองคนนี้ทำงานร่วมกันนะ โจลาปอต้าเนี่ยได้รับความยกย่องครับว่าเขามาผ่าวิกฤต จากที่เลวร้ายของบาร์เซโลนาให้กลายเป็นดี เราก็รู้ครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา บาร์เซโลนามีวิกฤตเรื่องของสถานะทางการเงินที่ย่ำแย่มาก มีปัญหาทางการเงินที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ที่ก่อตั้งสโมสรมา แต่โจลาปอต้าเขาก็หาทางออกได้โดยการใช้คันโยกนู่นนี่นั่นอย่างที่คนทราบดี เอาทรัพย์สินของสโมสรไปขายอะไรแบบนี้ครับแลกมาเพื่อ สร้างงบดุลบัญชีให้มันสมดุลที่สุด จากตัวแดงให้กลายเป็นตัวเขียวจากนั้นเขาไปดึงตัวนักเตะที่เข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกับชาบีเนเดสสอดคล้องกับแนวทางของเขา ชาบีเนเดสก็รับของจากโจนลาปอต้า สิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำให้ได้คือเขาต้องปรุงวัตถุดิบ ที่มีอยู่ในเวลานั้น ผัดปรุง ให้มันอร่อยเป็นจานที่มันอร่อยมากๆซึ่งทุกวันนี้ ชาบีเนเดสก็สามารถที่จะปรุงวัตถุดิบออกมาให้เป็น main course ที่โอ้โห อร่อยมากๆจริงๆ นะครับคืออร่อยทั้งรับรุกแล้วเราก็ได้เห็นว่าในแต่ละเกม ของบาร์เซโลนานั้นเป็นเกมที่เรารู้สึกได้ว่าบาร์เซโลนากำลังจะกลับมา บาร์เซโลนาที่เคยมียุคเรืองรองกำลังจะกลับมาอีกครั้งในยุคของชาบีเอนเดส เขาอาจจะถูกคำประมาทเล่นงานใส่ไม่ว่าจะเป็นการเป็นกุนซือที่ยังอ่อนในเรื่องของแท็กติกการแก้เกมอาจจะดูไม่ถึงกึ๋น เขาอาจจะถูกวิจารณ์ว่าชาบีเอนเดสยังอ่อนในเรื่องของแท็กติกประสบการณ์น้อยในเรื่องของการแก้เกม แต่สิ่งที่เขาทำในทุกวันนี้ผมเชื่อนะครับ บาร์เซโลนากำลังเดินในทิศทางที่ถูกต้อง จาบีเรนเดสรู้ดีครับว่าบาร์เซโลนาจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มันสูงสุดให้ได้ ลาลิกาสเปนเขากำลังจะทำมันได้ครับเหลือแต่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะต้องแก้ตัวในซีซั่นหน้า ซึ่งตอนนี้นะครับจาบีเรนเดสเองพัฒนาในเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นลำดับแรก ต่อไป ปัจจัยประกอบรอบด้านอื่นๆ เขาจะพัฒนาต่อ ซึ่งดูแล้วนะครับซีซั่นหน้าเนี่ยบาร์เซโลนาจะแข็งแกร่ง มากกว่านี้ด้วย จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น หลังจากที่ได้ชู trophy ลาลิกาสเปนนะครับ นั่นคือเรื่องราวของบาร์ซ่าที่นำมาฝากกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you